สวัสดี ลูกค้าเอามาส่งให้ที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็ พี่เขาบอกว่าเขาเคยทำ ceramic coat มาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้แต่มันเป็นแบบนี้ เราเห็นเรื่องฝุ่น ก็อยากล้างอยากซัก แต่ว่างานล้างงานซักอะครับ จริงๆเราจะต้องจบที่ปรับผิวนะครับ เคลียร์โฮโลแกรมให้เกลี้ยง ทีนี้เราไม่รู้นะว่าแกต้องการแบบไหน ผิวสัมผัสนะครับ โอเค อันนี้มองทะลุไปเลย ก็จะเห็นว่า โอเค มีเรื่องของโฮโลแกรมเยอะหน่อย แกลุยฝนมาแหละ ทีนี้ลุยฝนแล้วมีคราบดินด้วย โห เอาให้ดูตรงนี้ ผมว่าใช่ เรียบร้อย ทั้งใบครับ ดินเข้าแบบนี้ทั้งใบ โอเค ถามแกก่อนว่าแกอยากทำแบบไหนนะครับ ดูตามนี้ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงมี อันนี้คือรอยอะไร ขาวๆ เป็นขาวๆขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหม เป็นขาวๆขึ้นมา โอเค ไม่เป็นไรครับ อาจจะเป็นพวกยาขัดมีบ้างครับ ผิวสัมผัสมันไม่โอเค เพราะว่าหมวกมีการลุยฝนมาครับ แล้วก็ดูสิ โอเค หน้าฝน หน้าฝนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หน้าฝนมันเป็นยังไงกับหมวกกันน็อก มันจะต้องพิเศษหน่อย ทั้งใบครับ แล้วดูตามขอบขอบนะครับ ตามขอบขอบ อันนี้คือพี่เขาอะครับ มีการเช็ดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทำความสะอาดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ขอบขอบมันไม่ถึงใช่ไหม มันต้องเป็นการล้างด้วยวิธีของเรานะครับ เป็นการ deep clean นะครับ deep clean ทั้งใบนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูตรงนี้หน่อย สายยังไม่ได้แข็งนะครับ ยังมีความยืดหยุ่นและให้ตัวได้ เพราะฉะนั้นครับ ผมว่าหมวกใบนี้ใช้งานน้อยแต่ใช้งานหนักนะครับ เดี๋ยวโทรกลับหาพี่เขาก่อนสักครู่เดียวครับ
ปัญหาใหญ่ไม่รู้จะติดอะไร ทีแรกจะเกือบเปลี่ยนรถแล้ว มันไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลย
ไม่นะพี่
มาช่วงหน้าต้นนี้อ้าวอันนี้เห็นเขาว่า กดเองญี่ปุ่นไม่ถูก
ไม่
เขาโมทำอยู่
คนมองเห็น รถ ตัวท่วมเลยนะเวฟเนี่ย เท่ดีออก เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม Arai TT 2024 วันนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detail ครับ พี่ก็บอกว่าเขาไปทริปผีตาโขนมาก็แน่นอนแหละครับ โดนทั้งฝนโดนทั้งฝุ่นเนาะก็ทั้งใบนะครับ หล่อ เดิม สีน้ำเงินของ Arai ที่ผมเคย บอกไว้หลายๆ คลิปแล้วอะ ผมจะบอกว่ามันใช่เลยนะ สีน้ำเงินของ Arai คือสวยอะครับเลี่ยมทุกจุดนะครับและเป็นหมวกที่ผลิตปี 2024 ผลิต 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความโทรมของเขาครับมันแก้ได้ไม่ยากนะครับมันไม่ยากมากถ้าเอาเป็นว่าคุณไม่ล้มมาหมวกคุณเลี่ยมอย่างนี้กลับไปบ้านแล้วก็ในโปรแกรมนี้ครับยังจะมีการดูแลหลังการขายให้อีก2ครั้งทุก6เดือนครับนำกลับมาให้เราเมนเทนนะครับหมวกคุณก็จะมีความฉ่ำอย่างนี้อยู่ตลอดในระยะเวลาตามที่เราดูแลตามโปรแกรมนะครับจ้ะถ้าใคร ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาครับนะเรายินดีดูแลให้กับหมวกทุกใบนะครับ ไม่ว่าหมวกคุณจะราคาเท่าไหร่นะครับเรายินดีดูแลด้วยมาตรฐานเดิมมาตรฐานเดียวในทุกๆใบครับผมโอเคงั้น เจ้าอะไร 2024 ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ